สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนที่แล้วผมพูดถึงเรื่องบทสวดในช่วงเข้าพรรษาใช่ไหมครับ โอเค เรามาฟังกันเลยนะครับ บทสวดช่วงเข้าพรรษา รัตนฆรเจดีย์ ตามหลักฐานที่ปรากฏในคัมภีร์พระไตรปิฎกและอรรถกถากล่าวว่า ช่วงเข้าพรรษา พระพุทธเจ้าเสด็จขึ้นไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เพื่อแสดงพระอภิธรรมโปรดพุทธมารดา ผู้มีพระคุณมากที่สุด ด้วยพระธรรมที่ลึกซึ้งที่สุดได้แก่ ธรรมสังคณี บทวิภังค์ บทธาตุกถา บทบุคคลบัญญัติ บุคคลบัญญัติ กถาวัตถุ บทยมกะ และบทมหาปัฏฐานนะครับ หลังจบเทศนา พุทธมารดาบรรลุธรรมพร้อมด้วยเทวดาอีกมากมาย นี่เป็นรัตนฆรเจดีย์ สถานที่พระพุทธเจ้าพิจารณาพระธรรมในสัปดาห์ที่ 4 นะครับ หลังตรัสรู้ นี่นะครับ ข้อควรรู้ 1 ด้วยเหตุนี้ในประเทศไทยจึงเกิดประเพณีสวดพระอภิธรรมในงานศพ เนื่องจากต้องการให้ผู้ล่วงลับได้สดับพระธรรมเทศนาอันสูงสุดตามคติที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระอภิธรรมโปรดพุทธมารดานั่นเองนะครับ 2 ในประเทศพม่า นิยมสวดพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ในงานมงคล โดยเฉพาะคัมภีร์มหาปัฏฐานที่จะเสื่อมก่อนตามพุทธทำนาย 3 ควรสวดพระอภิธรรมช่วงเข้าพรรษา เพราะเป็นช่วงที่พระพุทธเจ้าแสดงพระอภิธรรมโปรดพุทธมารดา 4 ควรสวดพระอภิธรรมที่รัตนฆรเจดีย์ บริเวณเจดีย์พุทธคยา เพราะเป็นสถานที่พระพุทธเจ้าพิจารณาพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์จนเกิดพระฉัพพรรณรังสีทั่วพระวรกาย สวดที่สถูปยมกะปาฏิหาริย์ <coughs> เมืองสาวัตถี สถานที่ที่พระพุทธเจ้าเสด็จขึ้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อแสดงพระอภิธรรมโปรดพุทธมารดา และสวดที่สถูปเมืองสังกัสสะ สถานที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลังแสดงพระอภิธรรมเสร็จหลังวันออกพรรษา อันเป็นที่มาของการตักบาตรเทโวนั่นเอง หรือเทโวโห โรหณะ ห้า คำว่า อัพยา ให้ออกเสียง พ พาน กับ ย ยักษ์ โดยใช้สระอาร่วมกัน เป็นเสียงควบกล้ำ ออกเสียงว่า พยา คำว่า หิตวา ให้ออกเสียง ต เต่า กับ ว แหวน โดยใช้สระอาร่วมกัน เป็นเสียงควบกล้ำ ออกเสียงว่า ตวา คำว่า ปิตวา ให้ออกเสียง ต เต่า กับ ว แหวน โดยใช้สระอาร่วมกัน เป็นเสียงควบกล้ำ ออกเสียงว่า ตวา คำว่า อินทริยะ ให้ออกเสียง ท ทหาร กับ ร เรือ โดยใช้สระอิร่วมกัน เป็นเสียงควบกล้ำ ออกเสียงว่า อินทริยะ <coughs> บทสวดพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ คัมภีร์ธรรมสังคณี Kusalā dhammā ธรรมทั้งหลายที่เป็นกุศล Akusalā dhammā ธรรมทั้งหลายที่เป็นอกุศล Abyākatā dhammā ธรรมทั้งหลายที่เป็นกลาง Katame dhammā kusalā ธรรมที่เป็นกุศลเป็นไฉน Yasmiṃ samaye ในสมัยใด Kāmāvacaraṃ kusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti somanassasahagataṃ. กามาวจรกุศลจิตที่เกิดขึ้นพร้อมด้วยความยินดี Ñāṇasampayuttaṃ ประกอบด้วยปัญญา ปรารภอารมณ์ใดๆ Rūpārammaṇaṃ vā มีรูปเป็นอารมณ์บ้าง Saddārammaṇaṃ vā มีเสียงเป็นอารมณ์บ้าง Gandhārammaṇaṃ vā มีกลิ่นเป็นอารมณ์บ้าง ขอโทษนะครับ Rasārammaṇaṃ vā มีรสเป็นอารมณ์บ้าง Phoṭṭhabbārammaṇaṃ vā มีสัมผัสเป็นอารมณ์บ้าง Dhammārammaṇaṃ vā มีธรรมเป็นอารมณ์บ้าง Yaṃ yaṃ vā panārabbha, tasmiṃ samaye phasso hoti. อีกอย่างหนึ่ง ความปรารภแห่งจิตเกิดขึ้นในอารมณ์ใดก็ดี ผัสสะเกิดขึ้นในสมัยนั้น Avikkhepo hoti. ความไม่ฟุ้งซ่านย่อมบังเกิดขึ้น Ye vā pana tasmiṃ samaye. อีกอย่างหนึ่งในสมัยนั้นธรรมเหล่าใด Aññepi atthi paṭiccasamuppannā arūpino dhammā. แม้อื่นมีอยู่เป็นธรรมที่ไม่มีรูป อาศัยกันและกันเกิดขึ้น Ime dhammā kusalā. ธรรมเหล่านี้เป็นกุศล คัมภีร์วิภังค์ Pañcakkhandhā ขันธ์ห้าคือ Rūpakkhandho กองของรูป Vedanākkhandho กองของความเสวยอารมณ์ Saññākkhandho กองของความจำได้หมายรู้ Saṅkhārakkhandho กองของความนึกคิดปรุงแต่ง Viññāṇakkhandho กองของความรู้แจ้งในอารมณ์ Tattha katamo rūpakkhandho? บรรดาขันธ์ทั้งหมด รูปขันธ์เป็นอย่างไร Yaṅkiñci rūpaṃ รูปอย่างใดอย่างหนึ่ง Atītānāgatapaccuppannaṃ ที่เป็นอดีต อนาคต และปัจจุบัน Ajjhattaṃ vā bahiddhā vā ภายในก็ตาม ภายนอกก็ตาม Oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā หยาบก็ตาม ละเอียดก็ตาม Hīnaṃ vā paṇītaṃ vā เลวก็ตาม ประณีตก็ตาม Yaṃ dūre vā santike vā อยู่ไกลก็ตาม อยู่ใกล้ก็ตาม Tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā ประมวลย่อรวมกัน Ayaṃ vuccati rūpakkhandho เรียกว่ารูปขันธ์ คัมภีร์ธาตุกถา Saṅgaho asaṅgaho การสงเคราะห์ การสงเคราะห์ไม่ได้คือ Saṅgahitena asaṅgahitaṃ ธรรมที่สงเคราะห์ได้กับธรรมที่สงเคราะห์ไม่ได้ Asaṅgahitena ขอโทษนะครับ Asaṅgahitena saṅgahitaṃ ธรรมที่สงเคราะห์ไม่ได้กับธรรมที่สงเคราะห์ได้ Saṅgahitena saṅgahitaṃ ธรรมที่สงเคราะห์ได้กับธรรมที่สงเคราะห์ได้ Asaṅgahitena asaṅgahitaṃ ธรรมที่สงเคราะห์ไม่ได้กับธรรมที่สงเคราะห์ไม่ได้ Sampayogo vippayogo ธรรมที่ประกอบกันได้ ธรรมที่ประกอบกันไม่ได้ Sampayuttena vippayuttaṃ ธรรมที่ประกอบกันได้กับธรรมที่ประกอบกันไม่ได้ Vippayuttena sampayuttaṃ ธรรมที่ประกอบกันไม่ได้กับธรรมที่ประกอบกันได้ Asaṅgahitaṃ จัดเป็นธรรมที่สงเคราะห์ไม่ได้ คัมภีร์บุคคลบัญญัติ Chapaññattiyo บัญญัติหกประการคือ Khandhapaññatti การบัญญัติธรรมที่เป็นหมวดหมู่กันว่าขันธ์ Āyatanapaññatti การบัญญัติธรรมอันเป็นบ่อเกิดว่าอายตนะ Dhātupaññatti การบัญญัติธรรมที่ทรงตัวอยู่ว่าธาตุ Saccapaññatti การบัญญัติธรรมที่เป็นของจริงว่าสัจจะ Indriyapaññatti การบัญญัติธรรมที่เป็นใหญ่ว่าอินทรีย์ Puggalapaññatti การบัญญัติจำพวกบุคคลของบุคคลทั้งหลาย Kittāvatā puggalānaṃ puggalapaññatti. บุคคลบัญญัติของบุคคลมีเท่าไร Samayavimutto บุคคลผู้พ้นในสมัย Asamayavimutto บุคคลผู้พ้นโดยไม่มีสมัย Kuppadhammo บุคคลผู้มีธรรมที่กำเริบได้ Akuppadhammo บุคคลผู้มีธรรมที่กำเริบไม่ได้ Parihānadhammo บุคคลผู้มีธรรมที่เสื่อมได้ Aparihānadhammo บุคคลผู้มีธรรมที่เสื่อมไม่ได้ Cetanābhabbo บุคคลผู้มีธรรมที่ควรแก่เจตนา Anurakkhānābhabbo บุคคลผู้มีธรรมที่ควรแก่การรักษา Puthujjano บุคคลผู้เป็นปุถุชน Gotrabhū บุคคลผู้ข้ามโคตร Bhayūparato บุคคลผู้เว้นชั่วเพราะความกลัว Abhayūparato บุคคลผู้เว้นชั่วเพราะความไม่กลัว Bhabbāgamano บุคคลผู้ควรแก่มรรคผลนิพพาน Abhabbāgamano บุคคลผู้ไม่ควรแก่มรรคผลนิพพาน Niyato บุคคลผู้เที่ยง Aniyato บุคคลผู้ไม่เที่ยง Paṭipannako บุคคลผู้ปฏิบัติอริยมรรค Phaleṭṭhito บุคคลผู้ตั้งอยู่ในอริยผล Arahā บุคคลผู้เป็นพระอรหันต์ Arahattāyapaṭipanno บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อเป็นพระอรหันต์ คัมภีร์กถาวัตถุ Puggalo upalabbhati sacchikatthaparamatthenāti? ท่านเห็นว่าสัตว์บุคคลมีอรรถโดยแจ่มแจ้ง เป็นความจริงแท้หรือ Āmantā. ถูกแล้ว Yo sacchikattho paramattho, tato so puggalo upalabbhati sacchikatthaparamatthenāti? ความจริงแท้อันใดมีอยู่ ท่านค้นหาสัตว์บุคคลในความจริงแท้นั้นได้หรือ Na hevaṃ vattabbe. ไม่ควรกล่าวอย่างนั้น Ājānāhi niggahaṃ. ท่านจงรู้ความผิดเถิด Hañci puggalo upalabbhati sacchikatthaparamatthena. ถ้าหากท่านค้นหาสัตว์บุคคลได้ในความจริงแท้แล้ว Tena vata re vattabbe yo sacchikattho paramattho, tato so puggalo upalabbhati sacchikatthaparamatthenāti micchā. ท่านควรกล่าวว่าความจริงแท้อันใดมีอยู่ เราค้นหา สัตว์ บุคคล นั้นได้โดยความจริงแท้ แต่คำตอบของท่านที่ว่าความจริงแท้อันใดมีอยู่ เราค้นหา สัตว์ บุคคล นั้นไม่ได้โดยความจริงแท้จึงขัดแย้งกันเอง คัมภีร์ยมกะ Ye keci kusalā dhammā. ธรรมเหล่าใดเป็นกุศล Sabbe te kusalamūlā. ธรรมเหล่านั้นทั้งหมดเป็นกุศลมูล Ye vā pana kusalamūlā. ก็หรือว่าธรรมเหล่าใดเป็นกุศลมูล Sabbe te dhammā kusalā. ธรรมเหล่านั้นทั้งหมดเป็นกุศล Ye keci kusalā dhammā. ธรรมเหล่าใดเป็นกุศล Sabbe te kusalamūlena ekamūlā. ธรรมเหล่านั้นทั้งหมดมีมูลอันเดียวกับกุศลมูล Ye vā pana kusalamūlena ekamūlā. หรือว่าธรรมเหล่าใดมีมูลอันเดียวกับกุศลมูล Sabbe te dhammā kusalā. ธรรมเหล่านั้นทั้งหมดเป็นกุศล คัมภีร์มหาปัฏฐาน Hetupaccayo ธรรมที่มีเหตุเป็นปัจจัย Ārammaṇapaccayo ธรรมที่มีอารมณ์เป็นปัจจัย Adhipatipaccayo ธรรมที่มีอธิบดีเป็นปัจจัย Anantarapaccayo ธรรมที่ไม่มีระหว่างคั่นเป็นปัจจัย Samanantarapaccayo ธรรมที่ไม่มีระหว่างคั่นเลยเป็นปัจจัย <coughs> Sahajātapaccayo ธรรมที่เกิดพร้อมกันเป็นปัจจัย Aññamaññapaccayo ธรรมที่เป็นปัจจัยอาศัยกันและกัน Nissayapaccayo ธรรมที่มีนิสัยเป็นปัจจัย Upanissayapaccayo ธรรมที่มีอุปนิสัยเป็นปัจจัย Purejātapaccayo ธรรมที่มีการเกิดก่อนเป็นปัจจัย Pacchājātapaccayo ธรรมที่มีการเกิดภายหลังเป็นปัจจัย Āsevanapaccayo ธรรมที่มีการเสพเป็นปัจจัย Kammapaccayo ธรรมที่มีกรรมเป็นปัจจัย Vipākapaccayo ธรรมที่มีวิบากเป็นปัจจัย Āhārapaccayo ธรรมที่มีอาหารเป็นปัจจัย Indriyapaccayo ธรรมที่มีอินทรีย์เป็นปัจจัย Jhānapaccayo ธรรมที่มีญาณเป็นปัจจัย โทษนะครับ Jhānapaccayo ธรรมที่มีฌานเป็นปัจจัย Maggapaccayo ธรรมที่มีมรรคเป็นปัจจัย Sampayuttapaccayo ธรรมที่มีการประกอบเป็นปัจจัย Vippayuttapaccayo ธรรมที่ไม่มีการประกอบเป็นปัจจัย Atthipaccayo ธรรมที่มีปัจจัย Natthipaccayo ธรรมที่ไม่มีเป็นปัจจัย Vigatapaccayo ธรรมที่ปราศจากเป็นปัจจัย Avigatapaccayo ธรรมที่ไม่ปราศจากเป็นปัจจัย บทสวดวันลอยกระทงนะครับ นาลันทา พระสารีบุตร อัครสาวกเบื้องขวา ผู้มีปัญญารองจากพระพุทธเจ้า ได้ปรินิพพานในวันเพ็ญเดือน 12 ตรงกับวันลอยกระทงของไทย เราจึงควรสวดคาถาเยธัมมา ซึ่งเป็นคาถาของพระอัสสชิ ที่ทำให้พระสารีบุตรบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน จึงเป็นการสวดอธิษฐานเพื่อบูชาคุณของพระสารีบุตร และเพื่อให้มีปัญญารู้ธรรมดุจพระสารีบุตร คาถาเยธัมมา Ye dhammā hetuppabhavā, tesaṃ hetuṃ tathāgato āha. Tesañca yo nirodho ca, evaṃvādī mahāsamaṇo. ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตเจ้า ทรงแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น และความดับแห่งธรรมเหล่านั้น พระมหาสมณะทรงสั่งสอนอย่างนี้ เอาใหม่นะครับ ตะกี้ผมอ่านตะกุกตะกักไปหน่อย คาถาเยธัมมา Ye dhammā hetuppabhavā, tesaṃ hetuṃ tathāgato āha. Tesañca yo nirodho ca, evaṃvādī mahāsamaṇo. ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตเจ้าทรงแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น และความดับแห่งธรรมเหล่านั้น พระมหาสมณะทรงสั่งสอนอย่างนี้ บทบูชาโสฬสมหาเจดีย์ ศรีลังกา Mahiyaṅganaṃ nāgadīpaṃ kalyāṇaṃ pādalañcanaṃ divāgūhaṃ dīghavāpī cetiyaṃ mutiyaṅganaṃ tissamahāvihārañca bodhiṃ maricavattiyaṃ suvaṇṇamālimahācetiṃ thūparāmabhayāgiriṃ jetavanaṃ selacetiyaṃ tathāgācaragāmakaṃ. Iti soḷasa ṭhānāni ahaṃ vandāmi sabbadā. ข้าพเจ้าขอบูชาโสฬสมหาเจดีย์ทั้งหมดคือ มหิยังคณเจดีย์ นา นาคทีปเจดีย์ กัลยาณีเจดีย์ รอยพระพุทธบาท ทิวาคูหังเจดีย์ ทีฆวาปีเจดีย์ มุติยังคณเจดีย์ ติสมหาวิหาร พระศรีมหาโพธิ์ มริดวัตติยเจดีย์ สุวรรณมลิกะมหาเจดีย์ ธูปารามเจดีย์ อภัยคีรีเจดีย์ เชตวันเจดีย์ เสลเจดีย์ และกาจลคามกะเจดีย์ จบแล้วนะครับ ในวันนี้ พรุ่งนี้จะเป็นบทสวดปิดท้ายนะครับ แล้วก็มารับชมกันในเวลาเดิม ขอบคุณที่รับชมครับ